คนแต่ละธาตุเวลาเจอความเงียบเล่นงานเนี่ย เขาจะมีความคิดหรือว่าปฏิกิริยาอะไรยังไงนะคะ ลองมาฟังดูนะคะว่ามันตรงมันใช่กับตัวคุณแค่ไหนนะคะสำหรับธาตุแรกเลยนะคะธาตุดินธาตุดินเนี่ยเวลาเจอความเงียบเนี่ย ธาตุดินจะมีความแบบ ปั่นป่วนในความคิดนะ เพราะว่า อะไรก็ตามเนี่ย คือธาตุดินต้องการความมั่นคงใช่ไหมคะการที่ไม่สื่อสารมันจะทำให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นคงในจิตใจความไม่มั่นคงก็เกิดความคิดมากแต่ชาวธาตุดินน่ะเป็นสายเงียบไงคะ ดังนั้นน่ะเมื่อเจอความเงียบ ธาตุดินจะมีความเงียบอยู่แล้ว ต่อให้ภายนอก เขาอาจจะไม่ได้กระวนกระวายมากเหมือนธาตุอื่นแต่ ก็ประสาทแดกเหมือนกัน นะคะเพราะว่ารู้สึกไม่มั่นคง ต่อมานะคะ ธาตุน้ำธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นคนที่มีความอ่อนไหว แต่ก็จะเป็นคนที่ให้พื้นที่กับเรื่องของความเงียบเช่นกันดังนั้นเนี่ยถ้าเงียบไม่นานยังโอเคค่ะ แต่ถ้าเงียบนานๆเนี่ยก็ประสาทแดกได้เหมือนกัน ลักษณะปฏิกิริยาของชาวธาตุน้ำเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบ วนเวียนคืออาจจะมีการส่องการดูวนเวียนทำให้รู้อ่ะอาจจะไม่ได้เป็นการแบบต้องขอเคลียร์ต้องขอชัดเลยแต่จะเป็นลักษณะของการวนเวียนนี่คือชาวธาตุน้ำต่อมานะคะธาตุลมธาตุลมเนี่ย ถ้าเจอความเงียบเล่นงาน จะประสาทแดกที่สุดในบรรดาทั้ง4ธาตุเลยนะคะ เพราะธาตุลมเนี่ย ต่อให้เป็นคนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่เป็นคนที่ฟุ้งจัด เพราะว่า เขาจะมีจินตนาการไปไกลเลยค่ะกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นคิดไปไกลแล้วก็มีความปั่นป่วนในความคิดความรู้สึกเพราะฉะนั้นน่ะธาตุลมถ้าเจอความเงียบเนี่ยจะนิ่งไม่ได้นานจะต้องการชัดต้องการการเคลียร์ให้มันเรียบร้อยไม่อย่างนั้นน่ะ โอ้โหกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็ค่อนข้างประสาทแดกที่สุดเลย และสุดท้ายเลยนะคะธาตุไฟ ธาตุไฟเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่มีความแบบชอบควบคุมนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเงียบเนี่ยอยากจะต้องเคลียร์อยากจะต้องชัด แต่ถ้าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ธาตุไฟไม่ผิด ธาตุไฟก็จะเงียบกลับค่ะ เป็นลักษณะของคำว่าตาต่อตาฟันต่อฟันใครแพ้ไม่รู้แต่ธาตุไฟต้องไม่แพ้ นี่คือความเป็นธาตุไฟค่ะ